สวัสดีค่ะ ก็เจอเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัว ทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาเริ่มจากคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ คนวันอาทิตย์นะคะ ห้าไม้เท้า การงานวันนี้นะคะ อาจจะมีความวุ่นวาย หรือ หรือเรียกว่างานเยอะนะคะ นะ โดยเฉพาะใครที่ทำงานประเภทรวมทีมรวมกลุ่มนะคะ วันนี้ต้องระวังเกี่ยวกับ การขัดแย้งนะคะ หรือความคิดเห็นที่สวนทางกันนะคะ มีโอกาสมีปัญหา มีโอกาสมี ปากเสียงนะคะ เถียงกันไปเถียงกันมาได้ด้วยนะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นกับลูกค้าก็ได้นะคะ นะ กับคนใกล้ตัวนะคะ เราก็ต้องระวังนะคะ การงานแข่งขันสูงนะคะ ประเภทที่ทำงานที่ทำประเภทเดียวกันกับเรานะคะ เขาเรียกว่ามีการแข่งขันกันสูงนะคะ ช่วงนี้นะคะ เจ็ดเหรียญด้านของการเงินนะคะ ทำบัญชีรายรับรายจ่ายคำนวณการเงินนะคะ ละเอียดยิบนะคะ จะใช้จะจ่ายอะไรก็เรียกว่าทำบัญชีนะคะ ค่อนข้างจะรอบคอบ หรือใครที่ทำประเภทเกี่ยวกับบัญชีตัวเลขนะคะ งานทางด้านประเภทนี้นะคะ คุณเป็นคนที่ มีความรัดกุมนะคะ เกี่ยวกับด้านของความคิดเกี่ยวกับด้านของตัวเลขนะคะ เขาเรียกว่าทำได้ดีนะคะ เจ็ดถ้วยความขวัญความหวังความจินตนาการโปรเจกต์ไอเดียนะคะนะมีเข้ามามากมายเยอะแยะนะคะ อยากจะทำสิ่งนั้น อยากจะทำสิ่งนี้ อยากจะซื้อสิ่งนั้น อยากจะลงทุนสิ่งนี้นะคะ เขาเรียกว่าความจินตนาการนะคะ The Fool นะคะ บางคนก็ฝันอยากจะเดินทางไปเที่ยวไปพักผ่อนไปรีแลกซ์นะคะ บางคนอาจจะมีโอกาสเดินทางแบบกระทันหันด้วย หรือเกี่ยวข้องกับการงานที่พักผ่อนไปด้วย หรือทำงานไปในตัวได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ช่วงนี้นะคะ สุขภาพต้องระวังการเดิน สะดุดหกล้มชนนู่นชนนี่ฟกช้ำดำเขียวด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข ห้าเจ็ดเจ็ดศูนย์ นะคะ ห้าเจ็ดเจ็ดศูนย์ นะคะ คนวันจันทร์นะคะ คนวันจันทร์สองไม้เท้า ช่วงนี้นะคะ คนวันจันทร์นะคะ จะทำอะไรต้องมีคนช่วยเหลือนะคะ หรือเรียกว่าต้องมีคู่หู ต้องมีที่ปรึกษา ต้องมีบัดดี้นะคะ นะ หรือเรียกว่าการงานที่บางอย่างเราก็ไม่สามารถที่จะทำคนเดียวได้นะคะ นะ การมองการไกล การมองไปถึงอนาคตนะคะ มองไปถึงวันข้างหน้า หรืองานทางด้านประเภทออนไลน์นะคะ นะ โลกโซเชียล สินค้านำเข้านะคะ งานทางด้านประเภทนี้ค่อนข้างจะเด่นนะคะ สามถ้วยนะคะ มีโอกาสที่จะได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับงานเลี้ยงงานเฉลิมฉลองนะคะ สังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้นะคะ งานแต่งงานนะคะ ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับ ความรักนะคะ ความผูกพันในครอบครัวนะคะ บางคนกินเฉลิมฉลองเกี่ยวกับ คนในครอบครัวได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เก้าเหรียญนะคะ ด้านของการเงินนะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะ บางคนได้เงินมาก็อาจจะต้องมีการเขาเรียกว่าการเฉลิมฉลองนะคะนะดีอกดีใจนะคะนะเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ ใครที่รอคอยการเงินอยู่ก็จะได้รับข่าวดี ผู้หญิงผิวขาวบางคนนะคะ จะนำความสำเร็จมาให้ หรือเกี่ยวข้องกับซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะ กู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะ ก็จะประสบผลสำเร็จด้วยนะคะ นะการเดินทางนะคะ ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศการทำวีซ่าก็จะได้ได้ดีนะคะ จะประสบผลสำเร็จด้านของการงานนะคะ นะงานเยอะวันนี้นะคะ งานเยอะหรือว่าความรับผิดชอบเยอะแยะมากมายนะคะเขาเรียกว่าทำงานสากกะเบื่อยันเรือรบนะคะ นะใครที่รองานอยู่นะคะ มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีจาก มีอาจจะมีคนแนะนำหรือว่าชักจูงนะคะ ให้เรารู้จักได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ คนที่มีคู่ครองมีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันนะคะ หรือว่าคนโสดมีโอกาสพบรักทางโลกออนไลน์ โลกโซเชียล หรือบางคนใครที่คบหาดูใจกันอยู่อาจจะกำลังคุยนะคะ เขาเรียกว่าปรึกษากันนะคะ เกี่ยวกับด้านของการวางแผนงานแต่งงานได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ มีโอกาสมีโชคมีลาภได้นะคะ เลขมงคลจากพ่อยิปซีมีเลขสองสามเก้าเก้านะคะ สองสามเก้าเก้านะคะ ต่อไปคนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะ คนวันอังคารนะคะห้าถ้วยนะคะนะกังวลใจบางสิ่งบางอย่างนะคะ หรือเรียกว่ามีความเครียดนะคะ บางคนนะคะนะเครียดเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะ น้อยอกน้อยใจเพื่อนร่วมงานนะคะ อยากย้ายงานอยากเปลี่ยนงาน อยากออกงานนะคะ ได้ด้วยนะคะ นะหรือว่าอยาก พักผ่อนอยากรีแลกซ์นะคะนะมีช่วงนี้มีดวงเดินทางนะคะบางคนชีพจรลงเท้าหรือการเดินทางนะคะต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศบางคนมีดวงยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยด้วยนะคะ หนึ่งดาบการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างอาจจะต้องเกิดขึ้นนะคะบางคนตัดสินใจ เดินทางถึงเขาเรียกต่างประเทศนะคะ นะการทำวีซ่านะคะก็จะได้ดีนะคะในช่วงนี้นะคะ ใครที่รองานอยู่นะคะก็มีโอกาสที่ที่จะได้รับข่าวดีนะคะแต่ทุกอย่างนะคะ ในสิ่งที่เราคาดหวังนะคะเราต้องลงมือทำนะคะเราถึงจะประสบผลสำเร็จได้นะคะ เจ้าชายดาบการเดินทางแบบกระทันหันการเปลี่ยนแปลงการงานแบบกระทันหันอาจจะเกิดขึ้นก็เรียกว่าตัดสินใจเร็วตัดสินใจแบบปุ๊บปั๊บนะคะได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะจะทำอะไรในช่วงนี้นะคะต้อง อย่าใจร้อนนะคะน่าต้องมองสถานการณ์ให้ดีก่อนนะคะก่อนจะโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างนะคะเราต้องดูก่อนนะคะแต่สำหรับใครหลายๆคนก็เรียกว่าความใจร้อนตัดสินใจแบบรวดเร็ว ตัดสินใจแบบกระทันหันได้ด้วยเหมือนกันนะคะช่วงนี้นะคะจะมี โอกาสได้รับข่าวคราวจากบุตรหลานบริวารแต่จะเป็นข่าวที่ไม่ค่อยจะดีนะคะ เขาเรียกว่าเราอาจจะต้องเข้าไปเคลียร์ปัญหาบางสิ่งบางอย่างให้กับบุตรหลานบริวารหรือช่วยเหลือนะคะบางคนเกี่ยวกับด้านของการเงินก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ นะรวมทั้งนะคะใครที่มีลูกน้องมีบริวารนะคะหรือเรียกว่าอาจจะมีคนที่มีอายุน้อยกว่านำความเดือดร้อนมาให้เราด้วยนะคะบางคนลูกน้องออกบ่อยลูกน้องออกกระทันหันทำให้ต้องเปลี่ยนลูกน้องบ่อยๆนะคะหรือมีบางสิ่งบางอย่างนะคะให้เราเดือดร้อนนะคะได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ สุขภาพนะคะของคนวันอังคารช่วงนี้ต้องระวังเกี่ยวข้องกับการกินการทานนะคะระบบลำไส้นะคะผันผวนแปรปรวนนะคะนะเราก็ต้องเรียกว่าการกินการทานก็ต้องระวังนะคะน้องๆหนูๆนะคะในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อช่วงนี้นะคะต้องระวังเกี่ยวข้องกับทางด้านของอารมณ์มีโอกาสมีเขาเขาเรียกว่า มีโอกาส โดนอของมีคมนะคะหรือว่ามีดบาดพวกนี้นะคะก็ต้องระวังด้วยนะคะโดยเฉพาะวัยรุ่นนะคะนะกับเพื่อนร่วมทีมเพื่อนร่วมกลุ่มนะคะเราก็ต้องใจเย็นๆนะคะส่วนทางด้านของ การเงินนะคะรายจ่ายเยอะเข้าซ้ายจ่ายขวานะคะนะได้มาจ่ายไปนะคะ นะแต่ยังไงเราก็ยังเอาตัวรอดได้นะคะ ความรักนะคะของคนมีคู่นะคะบางคนบางคู่นะคะอาจจะอยู่ในช่วงของการพลัดพรากนะคะหรือว่าอยู่กันคนละที่หรือทำงานที่คนละเข้าเข้ากะคนละกะนะคะนะไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันสวนทางกันไปสวนทางกันมานะคะบางคนหวาดระแวงคนรักคู่ครองน้อยอกน้อยใจคนรักคู่ครองนะคะ นะบางคนก็ชอบพูดกระทบกระแทกแดกดันนะคะหรือเรียกว่า เจอหน้ากันนะคะก็หวาดระแวงนะคะน้อยอกน้อยใจได้ด้วยนะคะส่วนทางด้านของคนที่เป็นโสดนะคะบางอารมณ์ก็อยากอยู่คนเดียวบางอารมณ์ก็อยากมีคู่นะคะอดีตที่ผ่านมานะคะทำให้เรา หวาดระแวงกับความรักได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ ยวดยานผ่านนะนะคะจะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลขห้า สี่หนึ่งศูนย์นะคะห้าสี่ หนึ่งศูนย์นะคะ ต่อไปนะคะ คนวันพุธ คนวันพุธนะคะสเตรนนะคะความเข้มแข็งความมุ่งมั่นนะคะความอดทนนะคะเขาเรียกว่าถึกอึดนะคะและก็อดทนนะคะช่วงนี้นะคะมีภาระสิ่งต่างๆเข้ามาให้คนวันพุธต้องแบกต้องรับนะคะหรือบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับการงานอาจจะมีงานใหญ่เข้ามานะคะให้เราต้องมีความรับผิดชอบแต่ทุกอย่างนะคะคุณรอดอยู่แล้วนะคะเขาเรียกว่าไหวนะคะงานจะหนักจะเหนื่อยนะคะ คนวันพุธเอารอดนะคะเขาเรียกว่าแก้ไขปัญหาได้นะคะนะหรือว่าความรับผิดชอบสิ่งต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นในในด้านของครอบครัวนะคะนะความรู้สึกของเราจะต้องเขาเรียกว่าคิดว่าต้องรอดต้องไหวฉันต้องทำได้นะคะนะแต่ทุกอย่างคุณทำได้อยู่แล้วนะคะ คิงดาบนะคะความอดทนนะคะคิงดาบสเตนเขาเรียกว่า ผู้หญิงที่ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะเขาเรียกว่ามีความมุ่งมั่นมีความอดทนมีความรับผิดชอบถ้าในเรื่องของการงานนะคะมีความรับผิดชอบสูงมากนะคะเขาเรียกว่ามีความรับผิดชอบได้ดีแก้ไขปัญหาสิ่งต่างๆได้ดีช่วงนี้นะคะมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการด้วยนะคะสิบเหรียญนะคะจะได้รับโชครับเงินก้อนใหญ่นะคะ นะใครที่รอคอยการเงินอยู่หรือว่าวันนี้อาจจะมีงานใหญ่เข้ามานะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะซื้อขายแลกเปลี่ยนกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะก็จะ ได้รับข่าวดีนะคะอัศวินดาบนะคะพร้อมลุยพร้อมสู้นะคะพร้อมเดินหน้านะคะเขาเรียกว่าความมุ่งมั่นนะคะเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะ งานทางด้านประเภททหารตำรวจหน่วยงานราชการนะคะช่วงนี้จะได้รับคำสั่งจาก ผู้บังคับบัญชานะคะแบบสายฟ้าแลบนะคะเรียกว่าการเดินทางที่กระทันหันหรือการได้รับมอบหมายหน้าที่แบบกระทันหันได้ด้วยเหมือนกันนะคะแต่คุณทำได้นะคะ นะในช่วงนี้นะคะถ้าในเรื่องของ ความรักนะคะของคนมีคู่นะคะอาจจะด้วยหน้าที่ของการงานนะคะไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ คนโสดบางคนเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะอยู่คนเดียวได้นะคะนะเขาเรียกว่า ไม่ค่อยจะโฟกัสเรื่องอ่าคู่ครองนะคะช่วงนี้จะโฟกัสเรื่องการงานแล้วก็การเงินซะมากกว่านะคะ โชคลาภนะคะบ้านเลขที่จะให้โชคส่วนเลขมงคลจากพ่อยิปซีมีเลขแปดศูนย์ศูนย์ศูนย์นะคะแปดศูนย์ศูนย์ศูนย์นะคะ ต่อไปคนวันพฤหัส คนวันพฤหัสนะคะเจ็ดไม้เท้านะคะนะขยันเพียรพยายามกระตือรือร้นนะคะเกี่ยวกับด้านของการงานช่วงนี้นะคะ นะคุณเป็นคนที่มีความ ขยันนะคะถ้าใครที่รองานอยู่นะคะมีโอกาสที่จะได้งานนะคะแต่เราต้อง อย่าอยู่เฉยนะคะนะเขาเรียกว่าต้องใช้ความเพียรพยายามที่จะมองหางานนะคะนะเรียกว่าจะได้รับข่าวดีหรือใครที่ทำอยู่แล้วมีโอกาส ปรับเปลี่ยนตำแหน่งด้วยนะคะปรับเปลี่ยนเงินเดือนได้ด้วยเหมือนกันนะคะเจ็ดถ้วยนะคะความขวัญความหวังความจินตนาการโปรเจกต์ไอเดียนะคะก็ มีเข้ามามากมายนะคะอยากจะทำสิ่งนั้นอยากจะทำสิ่งนี้นะคะเขาเรียกว่า หลายๆคนนะคะ อยู่ในช่วงของการจินตนาการนะคะ ราชินีถ้วยนะคะจะทำอะไรในช่วงนี้มีความละเอียดและก็รอบคอบมากขึ้นนะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตาผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะ The Lover นะคะมักจะเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะจะพูดจะคุยช่วงนี้นะคะจะติดต่อจะเจรจาอะไรกับใครขอให้ใช้คำพูดให้เป็นประโยชน์นะคะเขาเรียกว่าจะได้ดีด้วยคำพูดนะคะ ในเรื่องของ การเงินนะคะไม่ขาดมือนะคะมีเข้ามาด้วยความขยันด้วยความสามารถของเรานะคะก็เรียกว่าจะได้จากน้ำพักน้ำแรงนะคะ ด้านของความรักนะคะของคนมีคู่ครองนะคะนะช่วงนี้มีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันนะคะคนโสดนะคะ บางคนเพิ่งเจอเพิ่งเจอเพิ่งปิ๊งนะคะบางคนอยู่ในห้วงของความรักนะคะนะถ้าใครที่ยังไม่เจอไม่เจอก็เขาเรียกว่ามีโอกาสได้เจอได้เจอคนถูกใจนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลขเจ็ดเจ็ดศูนย์หกนะคะเจ็ดเจ็ดศูนย์หกนะคะ ต่อไปนะคะคนวันศุกร์ คนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะ The Hierophant นะคะ ช่วงนี้คนวันศุกร์นะคะเขาเรียกว่าจิตใจดีงามนะคะ บางคนก็มักจะเกี่ยวข้องกับการสวดมนต์การนั่งปฏิบัติธรรมนะคะ หรือมีโอกาสเดินทางไปวัดไปทำบุญไป ปฏิบัติธรรมนะคะ ไปขอพรนะคะ ได้ด้วยนะคะ หรือบางคนก็กำลังคิดอยากจะอุปสมบทนะคะ ได้ด้วยเหมือนกัน ช่วงนี้นะคะ เดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดวงชะตา รวมทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตานะคะ นะใครที่กำลังศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่ในช่วงนี้นะคะ โดยเฉพาะประเภท หน่วยประเภท ครูบาอาจารย์นะคะนะการศึกษาหาความรู้ช่วงนี้นะคะ เป็นเขาเรียกว่าจะได้ดีด้วยนะคะ พักผ่อนน้อยมากนะคะนะพักผ่อนหลับไม่ค่อยสนิทหรือเปล่านะคะ หลับหลับตื่นตื่นนะคะ นะระวังความดันไมเกรนเจ็บคอนะคะ มีเสมหะได้ด้วยนะคะ ยตริกนะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการนะคะนะบางคนทำบัตรประชาชนต่อทะเบียนต่อประกันนะคะ ช่วงนี้ระวัง บัตรประชาชนนะคะ มีโอกาสสูญหายนะคะทำให้เราต้องมีเหตุต้องทำใหม่ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ หกถ้วยนะคะ มีโอกาสที่จะได้ เดินทางไปในสถานที่เก่าๆเดิมๆที่เราเคยไปมาแล้ว อาจจะต้องกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะคะหรือบางคนเขาเรียกว่ามักจะเกี่ยวข้องกับเพื่อนเก่าๆ สถานที่เก่าๆ ลูกค้าเก่าๆ ลูกค้าประจำนะคะ จะแวะเวียนกลับมาตลอดนะคะ ลูกค้าไม่หายไปไหนนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ ใครที่โกรธกันนะคะ เคืองกันนะคะ มาก่อนหน้านี้ มีโอกาสได้กลับมาพูดมาคุย มา ยูเทิร์น return กันใหม่นะคะ หาเวลานี้จังหวะนี้ขอโทษขอโพยกันนะคะ ส่วนทางด้านของคนที่ มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะนะก็ยังเป็นความรักที่ ยัง happy ดีอยู่นะคะ โชคลาภนะคะ บัตรประชาชนนะคะ จะให้โชค ส่วนเลขมงคลจากพระยิปซีมีเลขห้าเก้าหนึ่งหกนะคะ ห้าเก้าหนึ่งหกนะคะ ความรักคนวันเสาร์ คนเสาร์นะคะ คนวันเสาร์นะคะ คิงไม้เท้า การงานนะคะ มีความ มั่นคงนะคะ มีความรับผิดชอบ บางคนเป็นแม่งานนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ นะเขาเรียกว่าความขยันความกระตือรือร้นนะคะ เจ้าชายเหรียญนะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะ จากบุตรหลานบริวาร หรือว่าใครรองานอยู่นะคะ จะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะนะบางคนก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะ แต่การเงินจะมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะนะต้องเก็บต้องออมด้วยนะคะ หกไม้เท้า การงานนะคะ มีการมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ใครที่ทำอยู่แล้วนะคะเขาเรียกว่า หรือว่าเปลี่ยนเงินเดือนก็ได้อัพนะคะ เงินเดือนอัพนะคะ แปดดาบนะคะนะความว้าวุ่นความสับสนนะคะนะอาจจะเกิดขึ้นได้นะคะก็เรียกว่ากังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะนะคนที่ตกอยู่ในภวังค์นะคะนะคิดไปก่อนคิดล่วงหน้านะคะนะกังวลคิดกลับไปกลับมาได้ด้วยช่วงนี้นะคะสุขภาพของคนวันเสาร์ต้องระวังเกี่ยวข้องกับ ปวดตามเนื้อตามตัวนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับปวดหัวไมเกรนสายตาด้วยนะคะโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ รวมทั้งคนวันเสาร์นะคะ ช่วงนี้ก็ต้องระวังการโดนถูกตีฉินนินทาการโดนใส่ร้ายการโดนว่าร้ายด้วยนะคะเพราะว่า บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับการงานที่เราอาจจะมี หน้าที่การงานที่สูงขึ้นหรือการงานที่ เกี่ยวข้องกับการ ที่ดีกว่าเดิมนะคะทำให้เรามีโอกาสที่จะโดน ถูกติฉินนินทาการอิจฉาริษยาได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะนะก็ยังเป็นความรักที่ยังต้องประคับประคองนะคะคนโสดนะคะมีโอกาสพบคนถูกใจบางคนเจอกันในสายงานนะคะ นะอาจจะเป็นหัวหน้างานหรือว่าเพื่อนร่วมงานได้ด้วยนะคะแถมลูกติดให้ด้วยนะคะ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงเลขมงคลนะคะจากไพ่ยิปซีมีเลขศูนย์ ศูนย์หกแปดนะคะศูนย์ศูนย์หกแปดนะคะก็จบลงแล้วนะคะคำทำนายของคนเกิดทั้งเจ็ดวันเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ